สร้างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด บรรจุกล่องให้บูชาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นพระเนื้อผงว่านพุทธคุณผสมผงเหล็กไหล พระรุ่นนี้เป็นพระพุทธคุณสูงแต่ราคายังไม่แพงของแท้หน้าผากจะต้องนูนนะครับ แขนขวาต้องนูนชัดลึกเป็นสันไม่ตื้น ฐานบัวด้านล่างตรงนี้นะครับออกกลมๆระหว่างร่องจะมีความลึกชัด จีวรเป็นริ้วพาดแขนแขนโตนะครับร่องใหญ่ชัด ส่วนด้านหลังนะครับ อยู่ที่เนื้อว่านผสมผงเหล็กไหลนี้นะครับ ผงเหล็กไหลจะต้องกระจายทั่วองค์พระ มีทุกองค์จะมากจะน้อยแต่ก็ต้องมีนะครับ ประวัติของพระรุ่นนี้นะครับเป็นพระดีสร้างขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ตั้งแต่ยังไม่สร้างหลวงปู่ทวดสก.